สวัสดีค่ะ มาพบกับ chaba chaba channel อีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นขอกำลังใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แกง มะเขือนะคะ ใส่ปลากระป๋องค่ะ แกงกะทิค่ะ เหมือนแกงเขียวหวานเลยเนาะพี่น้อง ที่เห็นสีแดงๆไม่ใช่พริกแกงนะคะ พอดีกิมจินะคะ กิมจิเหลือก็เลย น้ำกิมจิมันเปรี้ยว แล้วก็เลยเอาใส่ผสมค่ะ เพราะว่ามะขามเปียกไม่มีนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลากระป๋องโคตุงอนะคะ ใส่ลงไป พริกแกงก็ไม่ได้ใส่นะคะ ก็หั่นพริกใส่ พริกขี้หนูใส่ ยังไม่เผ็ดเลยค่ะ เดี๋ยวจะหั่นใส่อีกนะคะ ก็ แกงง่ายๆค่ะ ทานคนเดียวนะคะ ก็ประมาณ2วันค่ะ2วัน ประมาณ2วันก็หมดแล้วค่ะ ปลากระป๋องไปซ่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องโคตุงอนะคะ โคตุงอ ถ้าบ้านเราเขาเรียกปลาซาบะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น่าอร่อยไหมคะพี่น้อง แกงง่ายๆกับชบาชบานะคะ ไม่ต้องผัดเครื่องไม่ต้องอะไรเลยค่ะ ใส่ลงไป เอามะเขือลงไปต้มก่อนกับกะทินะคะ ต้มเสร็จ ใส่มะเขือแล้วก็ใส่กระเทียม หั่นพริกใส่บ้างนิดหน่อย แล้วก็ น้ำกิมจิเทลงไปแล้วก็ ปิดฝาไว้ พอสุกใกล้สุกก็เอาเทปลากระป๋อง เพราะว่าปลากระป๋องเขาเนื้อก็เปื่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องต้มนาน แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ เติมน้ำตาลนิดนึง นี่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ น้ำปลาก็ยังไม่ได้ใส่ น้ำปลาหรือคันจังหรือซอสถั่วเหลือง เพราะว่าน้ำกิมจิมันเข้มข้นนะคะ แต่ก็จะเติมอีกสักนิดนึงนะคะ จะได้รสชาติจะได้ไม่จืด จะได้พอดีพอดีอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เดือดปุ๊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 ดอร่อยเลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะพี่น้อง ไม่ต้องเติมมะขามเปียกเลยค่ะ ที่จริงบางคนเขาก็ไม่ได้แกงอย่างนั้นนะคะแต่chaba chabaชอบออกเปรี้ยวๆด้วยค่ะ จะใส่มะขามเปียกอันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่า มะขามเปียกหมดก็ดีพอดีมีกิมจิอยู่พอดีเลยค่ะ ก็เอาน้ำกิมจิใส่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง คือจะใส่กะทิแล้วก็เอา มะเขือใส่ลงไปต้มก่อนนะคะแล้วก็ใส่กระเทียม มีน้ำกิมจิก็ใส่ลงไปก็ปิดฝาไว้แล้วก็ พอใกล้สุกก็ มาเอาปลากระป๋องใส่นะคะแล้วก็ ปรุงรสชาติที่เราชอบนะคะไม่ได้ผัดเครื่องไม่ได้ผัดพริกแกงอะไรเหมือนบ้านเราหรอกค่ะ ก็ต้มๆไปนะคะ แต่ก็ใช้ได้นะคะออกมาก็ไม่แตกต่างอะไรมากมายนะคะ ค่ะ มีอยู่ประมาณ3ชิ้นได้แล้วมั้งคะกระป๋องหนึ่งนะคะ3ตัวนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสไปนะคะ ผงชูรสใส่ไปก็อร่อยดีค่ะ ทานคนเดียวค่ะพี่น้อง ใส่ใบโหระพาลงไปด้วยหอมมากเลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ ขาดตกบกพร่องยังไงก็chaba chabaก็กราบขออภัยด้วยนะคะไม่ถูกใจใครก็กราบขออภัยด้วยค่ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น่าอร่อยไหมคะพี่น้องเดือดพุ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 ดเลย ทานกับขนมจีนก็ได้ค่ะพี่น้อง ลวกขนมจีนก็ทาน ง่ายๆนะคะ ชิมแล้วชิมอีกค่ะ หิวข้าวเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะเป็นใบโหระพา ใบแมงลักนะคะ อันนี้เป็นสวีทบราซิลนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีไม่มากนะคะ นี่ค่ะ ซื้อเมล็ดมาแล้วมาหว่านมันไม่ค่อยงอกเลยค่ะ ก็ได้เท่าที่ได้นะคะนี่ค่ะ ใบมันจะใหญ่แต่หอมมากเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่มากเลย เนี่ยสวีทบราซิลหรือ แมงลักนะคะ แล้วก็โหระพา โหระพาก็ โอ้อันนี้อยู่ข้างบนจะเป็นแมงลักหมดเลยค่ะข้างล่างจะเป็นโหระพา เดี๋ยวนะคะ แกงไปพลางๆก่อน เนี่ยค่ะพี่น้อง ใบโหระพานะคะ chaba chaba ก็ใส่ลงไปแล้วค่ะ นะคะ หอมเดี๋ยวจะใส่เพิ่มลงไปอีก กินแบบสดๆนะคะ แบบไม่ต้องให้มันเปื่อยยุ่ยนะคะ นะคะ